การจับกุมประธานาธิบดีของประเทศแตงโม ได้โดนจับในวันที่ อันนี้เป็นที่สมมตินะครับ พลที่ 98 นะครับ เป็นปี พลที่ 98 ได้มีการรัฐประหารเกิดขึ้น โดยการที่มีกลุ่มก่อกบฏต่อประธานาธิบดี ประธานาธิบดีโจเซฟ ไบตัน ได้ขอกล่าวก่อนที่จะเสียชีวิต เขาได้ยกมือขึ้น พวกแกน่ะมันโง่ที่ฆ่าฉัน หลังจากนั้นพลทหารแชปบี้ได้ตัวสั่น แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยิง แต่โจเซฟไม่ตาย ก็เลยยิงซ้ำไป แต่มีคนบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ ผู้ที่บันทึกนั้นยังไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้บันทึก แต่นายแชปลินได้โดนจับกุมในวันที่ 14 มิถุนายน ปี พล 99 1 ปีจากนั้นมา เขาได้ยอมรับสารภาพว่าเขาได้ฆ่าจริงๆ แต่เขาปืนดันลั่นยิงตาย ยิงบอดี้การ์ด โทษเขาก็เลยเยอะกว่านั้น หลังจากนั้นบอดี้การ์ดก็ผลักตัวเขาไป ทำให้เขาเสีย แต่เขาไม่เป็นอะไร แต่เขาได้เอาปืนยิงบอดี้การ์ดคนนั้น ถึงแม้เขาจะโดนจับกุม เขาก็เลยหนีออกไป เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้เป็นกล้องวงจรปิด แล้วก็มีคนเอาไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลใน ณ ขณะนั้น แต่เหตุการณ์นั้นไม่มีผู้รอดชีวิต มีแต่ผู้เสียชีวิต เอ้า แต่สุดท้ายเขาได้โดนจับกุมและยิงเสียชีวิต 20 ปีผ่านไป และในปีพล119 20 ปีผ่านมา หลานของโจเซฟได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 8 ผมจะมาปฏิรูปให้ปู่ของผม เขาเริ่มก่อตั้งกลุ่มประชาชนนกขาว โดยผู้นำก็คือเขานั่นเอง วันปราศรัยนั้น มีประชากรที่มาฟังเขาถึง 4 ล้านคน ฮะ แต่บางคนก็ไม่เห็นด้วย บางคนก็เห็นด้วย แต่ในวันเดียวกันนั้น ก็จะมีนักฆ่ามาลอบฆ่าเขาในรอบ 20 ปี ก็เป็นปู่ของนายแชปปิน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ หลานของนายแชปปินที่เข้ามาฆ่า ที่แอบมาซุก ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าเป็นบอดี้การ์ด แต่ที่ไหนได้ มันคือนักฆ่าที่จะมาฆ่าโจเซฟ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อะไรวะ มาฆ่าหลานของโจเซฟ ก็ใช้ปืนเหมือนเดียวกัน และก็ปืนเดียวกัน และก็ท่าเดียวกันด้วย แต่เขางัดหัวตึงๆ ตอนนั้นหลานของโจเซฟเริ่มตังหงิดใจและเสียงอะไร เขาจะมางัดหัวตึงๆ โชว์ แต่หลานของแชปปินยิงปืนไม่ค่อยเป็น แต่สุดท้ายก็ยิงเข้าหัว หลังจากนั้นหลานของแชปปินหรือจอห์นก็ได้ขึ้นมาปราศรัยแทน บอกว่า พวกเราจะปกครองด้วยเผด็จการ ใครไม่ฟังก็ยิงตาย เข้าใจไหม เจ้าพวก เจ้าพวกไก่ แกน่ะ เป็นแพะอยู่ในน้ำมือข้า ใครจะฟัง ใครจะไม่ฟังยกมือ เฮ้ย แล้วแกมีสิทธิ์มากอะไร แกแค่มีปืนน่ะ นี่ไม่ฟัง แกไม่ฟังงั้นเหรอ แกโดน ใครจะฟัง ใครฟังยกมือ ใครยกมือกันหมดแล้ว ฟัง ไปเกี่ยว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไปทำนาซะ ไม่งั้น ผมขี้เกียจทำ แกขี้เกียจเหรอ หรือแกก็โดนยิงตายหรอก ใครอยากโชว์มายากล ใครมาโชว์ฉันให้ 100 เฮ้ย ฉันให้ 1,000 บาท 1,000 เมลอนเลยนะ ตั้งเมลอนนะ หรือว่าใครจะโดน เก็บหัวสามหัวตึงๆ อ๋อ วิดีโอนั้น แต่สุดท้าย ปืนได้ลั่นเข้าตัวเขาแล้วตัวเขาได้ระเบิด ไปต่อ EP 2